เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทนเกษตรเข้าผจญต่างคนเร่งรุกบุกไปจิตใจเกษตรเข้มแข็งรวมแรงรวมกายรวมใจเกษตรประกอบกิจใดพร้อมใจ รวมกันเกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทำเกษตรเข้าประจำกระทำงานทุกสิ่งอันเกียรตินำเกษตรเฟื่องฟู พวกเราศิษย์ครูเดียวกันเกษตรรวมใจฝ่าฟันหมายมั่นจิตพลี
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา กับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย ทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี แห่งนี้ค่ะ วันนี้รายการของเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับทางด้านการเกษตร มานำเสนอเช่นเคยนะคะ ส่วนวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ลองติดตามชมดูค่ะ
ปัจจุบันพืชผักที่เราบริโภคกันอยู่นั้น ส่วนใหญ่จะรับประทานในส่วนของใบ ลำต้น และผล เช่นพริก มะเขือต่างๆ บวบ มะระ กะเพรา ใบโหระพา ผักปลัง เป็นต้น แต่เมล็ดบางชนิดก็สามารถรับประทานได้ เช่นถั่วต่างๆ ฟักทอง ซึ่งก็มีการพัฒนาพันธุ์กันมาตลอด จนได้พันธุ์ที่ดี ผลผลิตสูง เหมาะสมกับพื้นที่เพาะปลูก โดยใช้พันธุ์ดั้งเดิมของแต่ละพื้นที่ในการพัฒนา จนในที่สุดพันธุ์ดั้งเดิมต่างๆ ก็ถูกพัฒนาไปเป็นพันธุ์ใหม่ๆอย่างมากมาย แนวคิดในการเก็บรวบรวมพันธุ์ผัก หรือธนาคารรวบรวมเมล็ดพันธุ์ผักนี้ จัดตั้งโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับ เอ วี อาร์ ดี ซี โดยการสนับสนุนของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ เป็นการรวบรวมพันธุ์ผักที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิม และยังไม่มีการพัฒนาหรือปรับปรุงพันธุ์มาก่อนไว้อย่างมากมาย ทั้งในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียง เช่น เวียดนาม ลาว กัมพูชา มาเก็บรวบรวมและรักษาพันธุ์ผักต่างๆเอาไว้ ซึ่งถือได้ว่ามีมากที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ โดยมีกรรมวิธีการเก็บรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี และคุณสมบัติเดิมต่างๆเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคต ในอาคารเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์ผักแห่งนี้ มีระบบการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และก่อนจะนำเมล็ดพันธุ์ผักมาเก็บรักษา พืชชนิดนั้นๆ จะต้องนำไปปลูกขยาย ศึกษาลักษณะประจำพันธุ์ และเก็บไว้ในฐานข้อมูล เพื่อใช้ประโยชน์หรือมีข้อผิดพลาดในการตรวจสอบ และเมื่อได้เมล็ดมาแล้ว จะนำมาลดความชื้นโดยมีการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นต่างๆให้เหมาะสม จะแบ่งออกเป็นสี่ระยะคือ ระยะแรก หลังจากที่ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว นำเมล็ดมาทำความสะอาด แล้วนำมาเข้าห้องลดความชื้น ในอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส ควบคุมความชื้นสัมผัสให้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะต่อมานำเมล็ดบรรจุในซองฟลอยด์ในปริมาณ ห้าสิบ เมล็ดต่อซอง โดยควบคุมอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ความชื้นในอากาศ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะต่อมาจะทำการติดโค้ดต่างๆ เพื่อให้สะดวกในการค้นหาข้อมูล ส่วนระยะสุดท้ายจะเป็นการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ โดยจะแบ่งเป็น สาม ห้อง ห้องแรกจะเป็นแบบระยะสั้น เป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ในห้องที่มีอุณหภูมิ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสในอากาศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เก็บในระยะนี้มีไว้แลกเปลี่ยนเพื่อการศึกษาหรือเพื่องานวิจัย ห้องที่สองเป็นแบบระยะกลาง จะสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานขึ้นในอุณหภูมิ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสในอากาศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และห้องสุดท้ายเป็นแบบระยะยาว จะเก็บเมล็ดพันธุ์ผักได้ยาวนาน มีอุณหภูมิ ศูนย์ถึงห้า องศาเซลเซียส ความชื้นในอากาศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือความชื้นของเมล็ดพันธุ์จะต้องอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ที่มาของธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักแห่งนี้นะคะ นับได้ว่าเป็น ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักแห่งแรกของประเทศไทย ถึงแม้ว่าในประเทศไทยจะมี ธนาคารเก็บเมล็ดพันธุ์พืชหลายชนิดก็ตาม แต่ การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ผัก นั้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ว่าจะเก็บกันได้ง่ายๆ เพราะเราใช้เวลานานมากนะคะ กว่าจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์ผัก หรือเรียกว่าเชื้อพันธุกรรม ผักเนี่ยนะคะ จากทั่วประเทศมาเก็บไว้ที่นี่ใช้เวลามาเกือบสิบปี เพราะว่าไม่เพียงแต่ว่าจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์จากประเทศไทย เรายังได้รวบรวมเมล็ดพันธุ์ ที่เป็นเชื้อพันธุกรรมของประเทศในเขตใกล้เคียง เช่น ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา แล้วก็ประเทศอื่นๆที่อยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำโขง อันนี้ก็โดยการสนับสนุนของรัฐบาลสวิสนะคะ แล้วก็ด้วยความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย เช่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักแห่งเอเชีย ซึ่งอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ แล้วก็มีศูนย์ Regional อยู่ที่ประเทศไทย และก็ด้วยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน เป็นผู้ร่วมดำเนินการนะคะ ก็ได้เก็บรวบรวม เชื้อพันธุกรรมพืชผัก ซึ่งยังเป็นพันธุ์ผักที่ยังไม่ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงนะคะ ไว้มากมายหลายชนิดด้วยกัน ดังนั้นในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ ถ้า พันธุ์ใดที่คิดว่าจะสูญหายไปจาก ประเทศเราหรือไปจากโลกนี้ ที่นี่นะคะยังมีพันธุ์เหล่านั้นอยู่ ซึ่งก็คิดว่าก็จะพยายามร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานที่พยายามร่วมกันเก็บเอาไว้ให้มากที่สุดเพื่ออนาคตนะคะ เพราะปัจจุบันนี้พันธุ์ผักใหม่ๆได้ออกมาสู่สายตาแล้วก็สู่เกษตรกรของเรามากมาย ซึ่งพันธุ์เหล่านั้นเป็นพันธุ์ที่พัฒนาไปไกลนะคะ แล้วก็มีคุณค่าหรือมีลักษณะต่างๆที่ไม่เหมือนพันธุ์ดั้งเดิม ในขณะที่พันธุ์ดั้งเดิมของเรานั้นอาจจะเป็นพันธุ์ที่มีคุณค่าอาหารสูง มีลักษณะต้านทานโรคและแมลง แต่กำลังจะสูญหายไป ดังนั้นจุดประสงค์อันนี้คือจุดประสงค์ใหญ่ที่จะเก็บเอาไว้ในอนาคต
ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเก็บเมล็ดพันธุ์ทุกครั้งต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของเมล็ด ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการงอก ความสมบูรณ์ของเมล็ด ซึ่งการตรวจสอบเมล็ดมีกรรมวิธีต่างๆ ขึ้นอยู่กับขนาดของเมล็ดพันธุ์และความชื้นที่ต้องการ แบ่งเป็น สาม วิธีหลักๆ วิธีแรกจะเหมาะสมกับเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ต้องการความชื้นมากในการงอกและมีขนาดเล็ก เช่นเมล็ดพริก มะเขือต่างๆ โดยจะนำเมล็ดมาวางบนกระดาษในภาชนะวิธีต่อมาจะเหมาะสมกับเมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และต้องการความชื้นมากขึ้น เช่น ฟักเขียว แตงกวา โดยนำเมล็ดวางบนกระดาษแล้วม้วนเสียบไว้ ส่วนวิธีสุดท้ายจะเหมาะสมกับเมล็ดที่มีขนาดใหญ่ ต้องการความชื้นสูง เช่น ถั่ว น้ำเต้า ฟักทอง โดยจะใช้ทรายในการเพาะ ทั้งสามวิธีนี้ เมล็ดที่ดีจะต้องงอกภายใน สามถึงเจ็ด วัน การตรวจสอบเมล็ดพันธุ์นั้น จะต้องตรวจสอบก่อนการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ในห้องควบคุมและเมื่อเก็บในระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องนำมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ความสำคัญของเมล็ดพันธุ์ นอกจากจะเป็นการเก็บรวบรวมไว้เพื่อศึกษาในอนาคตแล้ว การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะมีผลต่อผลผลิตและรายได้ของเกษตรกร ซึ่งลักษณะที่ดีนั้นไม่ควรแตกหัก สีสด ไม่หม่น ไม่มีเมล็ดพันธุ์อื่นเจือปน ไม่มีฝุ่น ผง เศษดิน เศษหญ้าเจือปน และมีแหล่งที่มาของเมล็ดพันธุ์จากบริษัทที่เชื่อถือได้